สวยตาม YouTube ตรงปกเลยครับ ประทับใจ รถสวยครับ
ดูจากช่องทาง YouTube ครับ รายละเอียดครบถ้วนครับ แล้วก็มาดูรถจริง แล้วก็รถสวยตรงปกครับ ไว้ใจได้ครับ
ขายสดอย่างเดียวนะครับแค่ 55,000 บาทนะครับราคานี้ก็รีบติดต่อเข้ามาที่โปรบ้านได้เลยครับขายตามสภาพนะครับไม่มีการรับประกันใดๆนะครับผม สวัสดีครับวันนี้โปรรถบ้านนะครับผมมีรถราคาเบาๆแบบเบามากๆนะฮะช่วงนี้ฝนตกนะฮะหารถกันแดดกันฝนไว้สักคันหนึ่งไหมครับผมวันนี้ขออนุญาตนะครับเอารถมาแบ่งปันนะฮะรถใช้เองนะฮะ Nissan Sunny Neo ครับเป็นตัวเขาเรียกว่า 1.6 นะฮะปี 01 นะครับผมขายราคาเพียงแค่ 55,000 บาทนะครับ 55,000 บาทราคานี้งดต่อรองนะครับผมขายราคาเดียวเลยครับแล้วก็ขายตามสภาพนะครับไม่ได้มีการรับประกันใดๆนะฮะซื้อไปนะครับต้องมีเก็บสีบางชิ้นนะครับแล้วก็ทำวิทยุนะครับแล้วก็กระจกอาจจะมีรอยแตกบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่านะครับคันนี้ แอร์เย็นนะครับความร้อนทำแล้วนะครับรถเคยติดแก๊สแต่ถอดหมดแล้วนะฮะบอกเลยว่า ขับกันแดดกันฝนสบายๆครับขับได้ทุกวันนะครับไม่ต้องกังวลว่ารถจะเสียหรือต้องซ่อมอะไรนะฮะแต่ว่าทั่วไปก็คือตามสภาพครับเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมนะฮะว่าเจ้า Sunny Neo คันนี้สภาพเป็นยังไงนะครับแล้วก็ต้องเก็บงานอะไรบ้างนะฮะ Sunny Neo นะครับผมนี่ฮะก็เป็นสีน้ำเงินเดิมโรงงานนะครับผมก็มีเก็บสีมาจากเจ้าของเก่าหมดแล้วนะครับ กระจังหน้าก็คืออยู่สภาพดีไฟหน้าทุกอย่างติดครบทุกดวงนะครับไฟตัดหมอกติดหมดนะฮะจะมีพวกสีครับพวกตามกันชนหน้าที่ต้องเก็บบ้างเล็กน้อยนะครับใครไม่ซีเรียสก็ปล่อยไว้ครับเราขับใช้งานได้ตามปกตินะครับตัวถังแข็งแรงมากนะครับ Sunny แข็งแรงมากๆนะครับยางของเขานะฮะสเปค 195 55 R15 นะครับยางปี 19 นะครับยางยังใช้ได้อีกหลายปีนะครับเพราะว่าคันนี้เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาเราก็ไม่ค่อยได้ขับนะฮะ ดิสเบรกคู่หน้านะครับผมโช้คเดิมหมดนะฮะสปริงเดิมหมดแก้ไขปัญหาเรื่องความร้อนแล้วนะครับส่วนตัวถังเขาก็จะมีเนี่ยริ้วรอยบ้างนะครับเป็นรอยเบียดรอยชนมาแบบเบาๆนะฮะแต่ว่ารถไม่มีชนหนักนะฮะ แล้วก็กระจกหน้าเขานะครับกระจกหน้ามันจะมีรอยกระจกร้าวนะครับผมก็เราไม่เก็บงานนะครับขายตามสภาพนี้เลยภาษีต่อให้เป็น67หมดแล้วนะครับผมไม่ขาดต่อหลังคาซันรูฟนะครับอันนี้เจาะซันรูฟมานะครับเอางงใช่ไหม Sunny มีซันรูฟใช่ไหมซันนี้อันนี้เจ้าของเก่าเขาใส่มานะครับผมแล้วก็ ซันรูฟนี่คือใส่ลงเล่มหน้า18เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ปัจจุบันนะครับสวิตช์เสียเปิดไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องใช้มันนะครับผมขายตามสภาพนะ ด้านข้างนะครับ ก็สีก็คือเต็มนะครับ มือประตูต่างๆนะ ได้ฟิล์มมืดนะฮะใครชอบแบบฟิล์มมืดๆไหนไหมดูดิ มืดตึ๊บเลยนะฮะฟิล์ม80รอบคันนะครับ กันแดดกันฝนแน่นอนเพราะมันติดไฮคูลมานะครับ ฟิล์มดีด้วย เนี่ยด้านในนะครับ พวกลายไม้ก็คืออยู่ครบหมดนะฮะ ลายไม้หนังต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดแล้วก็ประตูนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องเปิดอะไรให้ดูเยอะนะครับ ให้ดูโครงสร้างอย่างเดียวพอว่ารถเป็นรถเดิมนะครับ ผมแล้วก็เบาะด้านในนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ นี่ก็จะมีรอยยับบ้างตามมาใช้งานทั่วไปนะครับ ทั่วไปนะนี่แล้วก็พวกเขาเรียกอะไรประตูนะฮะเห็นไหมก็ไม่เคยถอดไม่เคยแกะมาเลย แต่ว่าเนี่ยพวกฝั่งเนี้ยมันจะมีพวกคิ้วยางที่ มันก็สึกตามมาใช้งานนะครับ อันนี้ก็ ขอคนเอาไปเก็บงานต่อนะ ขายถูกครับ ขายถูกมาก แบ่งปันครับเรียกว่าแบ่งปันรถไปใช้นะครับผม ด้านหลังนะฮะนี่ฮะด้านหลังก็คือสภาพหนังต่างๆนะครับ เนี่ย หนังเขานะครับกระจกต่างๆนะครับ เอาไปเก็บงานต่อเลยครับผม ก็เบาะด้านในนะฮะ เบาะสภาพอย่างดีครับ เนี่ยตามหลังคาซันรูฟเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างแต่ว่าน้ำไม่รั่วนะ น้ำไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมปกติเลยใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ ขับกันแดดกันฝนไปครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ เอาไปใช้เลยนะครับ 55,000 บาทเองนะครับ ยางหลังฝั่งซ้ายยางสเปคเดียวกันยางปีเดียวกันนะโช้คเดิมสปริงเดิมหมดนะครับ มาดูด้านท้ายกันนะครับ เนี่ยด้านท้ายมันก็จะมีพวกริ้วรอยอย่างนี้นะครับตามกันชนอย่างเงี้ย เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยด้านท้ายเนี่ยครับแต่เจ้าของเก่านะครับผม ไฟท้ายติดครบทุกดวงนะครับแล้วก็โคมไฟท้ายแตกเล็กน้อยนะครับ ซื้อไปใช้ก็ เอาไปบำรุงรักษาต่อเอาเองนะครับผม อาจจะเปิดฝาท้ายให้ดู ก็มันมีเก็บสีมาอยู่แล้วฮะแล้วก็ตัวนี้ จะเป็นแผ่นไม้นะฮะ แผ่นไม้ที่เขาเอาไว้วางของนะยังอะไรมีเดิมอยู่ครบนะครับนี่ รถเคยติดแก๊สจะถอดแล้วนะ ไม่ใช่รถน้ำท่วมนะฮะ นี่ก็คือซื้อไปก็ตรงนี้เราก็ไม่เก็บงานให้นะครับ ด้านท้ายนี่ก็มีสปอยเลอร์เดิมของเขาไฟเบรกทุกดวงติดครบหมดนะครับ ซ่อมบำรุงไปค่อนข้างเยอะนะครับแก้ปัญหาเรื่องความร้อนเรื่องของแอร์หมดแล้วนะครับแอร์เย็นผมพูดตรงว่าแอร์เย็นจนหนาวอะครับแดดแบบนี้นะฮะหนาวแน่นอนนะครับรับประกันว่าแอร์เย็นฉ่ำ นะฮะ มาดูเรื่องของฝั่งนี้กันบ้างนะครับยางของฝั่งขวานะครับยางสเปคเดียวกันหมดเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับเป็นของ Nissan Sunny เขานะครับ Sunny คันนี้นะครับได้ดิสเบรก4ล้อนะครับผม ไม่ใช่คู่หน้านะอันนี้คู่4ล้อของเดิมๆของเขาเลยนะครับผม นี่ครับ แผงข้างประตู Sunny ของเขานะครับ เดิมๆแบบนี้เลยฮะ ข้างในก็จะมีอาจจะมีรอยบ้างนะครับรอยแตกอะไรเงี้ยครับก็ทั่วไปนะครับ อยู่ที่คนชอบนะครับ เนี่ยฟิล์มมืดมากนะฮะ ฝั่งคนขับนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับใช้ได้ตามปกตินะแต่กระจกข้างเนี่ยต้องซ่อมนะครับก็คือว่าพับกระจกหูช้างพับเก็บได้แค่ข้างเดียวนะไม่มีอะไรมากครับระบบไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกตินะกุญแจไขนะครับก็สามารถล็อกกดล็อกประตูผ่านตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับผมเบาะถือว่าคือด้านในมันก็ไม่โทรมนะฮะแต่ก็จะมีตรงซันรูฟที่ผมบอกครับว่าเนี่ยมันจะมีช่องนี้ที่มันต้องทำนะเอาไปซ่อมต่อนะครับตรงนี้ เนี่ยต้องซ่อมต่อนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องครับว่าเจ้า Sunny Neo คันนี้เครื่องเป็นไงไปชมไหมครับ เปิดฝากระโปรงคันนี้ขึ้นมา เครื่องยนต์เดิมนะฮะ นี่ ครับ แก้ปัญหาตัวความร้อนต่างๆหม้อน้ำทุกอย่างเราทำหมดแล้วนะครับผม รถเป็นรถถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีเพจต่างๆนะครับในเครื่องกระถังตรงตามเล่มนะครับรถมีเล่มเลยนะครับเคยติดแก๊สจะถอดออกไปแล้วนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะครับ ก็คือว่าคันนี้เอาไปก็ได้แบตเตอรี่ใหม่นะครับเป็นแบตเตอรี่เนี่ยแบตใหญ่ด้วยนะครับอันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนมาด้วย นี่น้ำมันเครื่องเห็นไหมครับ ใช้งานได้ประมาณ 5-6 พันโลสบายๆนะฮะน้ำมันเครื่องเดิมน้ำมันเครื่องเต็มเลยครับ ใครเคยใช้ Neo นะ Sunny นะจะรู้ว่าเครื่องยนต์มันขับดีมากเครื่องมันหกมันเป็นเครื่อง twin cam นะครับขับดีมากๆเลยนะครับพวกตามกรองอากาศก็คือกรองอากาศเดิมนะครับหม้อน้ำอยู่ฝั่งโน้นนะครับเอาไปใช้งานกันแดดกันฝนได้ตามปกติครับความร้อนไม่แบบไม่ heat แน่นอนนะครับเพราะว่าเราแก้ไขมาแล้วนะครับซื้อขายกันเนี่ยเราไม่ได้มีการรับประกันอะไรนะเพราะว่าขายถูกมากแค่ 55,000 บาทเองนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับว่าเจ้า Sunny คันนี้จะเป็นยังไงบ้างไปชมไหมครับ เดี๋ยวชิบ เนี่ยเบาะมันก็เป็นเบาะธรรมดาเนาะ ปรับใช้งานได้ตามปกตินะครับมีปรับสูงต่ำได้ด้วยนะ อ่ะ ปึ๊บ กุญแจไขนะ เนี่ยครับ สตาร์ทมาปุ๊บนะครับ จะมีเสียงพัดลมแอร์เล็กน้อยนะฮะแต่ว่าแอร์เย็นมาก แอร์เย็นเลยนะครับเลขไมล์ 300,000นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเราขายรถตามสภาพนี้เลยครับกระจกหน้าเนี่ยครับมันจะมีรอยแตกแบบนี้นะฮะที่ผมให้ดูก่อนเนี่ยมันจะวิ่งไปแบบนี้นะฮะ เนี่ย ให้ดูนะว่ากระจกมันมีรอยแตกนะครับขายตามสภาพนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับพวกภาษีเนี่ยเราต่อให้แล้วเรียบร้อยนะครับภาษีไม่ขาดนะครับ แล้วก็พวกโลข้างในนะครับตามพลาสติกต่างๆก็อาจจะมีแบบ สึกบ้างเล็กน้อยนะครับวิทยุซื้อไป ซ่อมเองนะครับอันนี้ก็ต้องทำนะครับเพราะวิทยุมันใช้ไม่ได้นะฮะแต่แอร์เย็นแน่นอนแอร์แบบฉ่ำเลยครับเครื่องดีเกียร์ดีมาก เนี่ย เครื่องดีเกียร์ดีสุดๆไปเลยครับผมเกียร์ใช้งานทั่วไปนะครับ PIND ใส่เกียร์แล้วไม่กระตุกขับได้ปกตินะครับการันตีความเร็วนี่คือ 120 103 104 คือ test มาแล้วนะครับขับได้ปกติเลยครับไม่ได้มีไฟแอร์แบ็กโชว์ไม่ได้มีไฟอะไรเตือนหน้าจอนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะฮะ แล้วก็ ไปทำแต่เองด้วยนะนี่มีทุกอย่างฮะแต่ต้องทำเองด้วยนะครับ ไป service แต่เอาด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีอะไรบ้างก็เกียร์ PRND ทั่วไปนะครับ PRND นะครับเกียร์เขาเป็นมือธรรมดานะครับ ไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรไฟหน้าติดครบทุกดวงนะครับไฟสูงติดหมดนะฮะ นี่ตัดหมอกก็ติดนะฮะติดหมด ระบบความปลอดภัยพวกไฟหน้าต่างๆเนี่ยติดครบทุกดวงนะครับแล้วแอร์เย็นนะครับเราได้ฟิล์มมืดฟิล์มแบบมืดมากนะครับฟิล์ม80รอบคัน นะครับคันนี้ก็ เอาไปใช้งานกันตามปกตินะฮะกระจกไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้ตามปกตินะกระจกออโต้ด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมใช้งานได้ตามปกตินะ ทั้ง4บานเลยนะครับใช้งานได้ตามปกติ เอาไปใช้แบบกันแดดกันฝนกันนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะขายตามสภาพนะครับ 55,000 บาทนะครับ รถเคยติดแก๊สแต่ถอดแล้วนะครับคันนี้เรา turn ลูกค้ามาเนาะเราก็ไม่อยากจะตั้งราคาแพงนะครับก็คือเอารถมาแบ่งปันกันใช้นะครับว่าเห็นบางคนบอกว่าหารถราคาไม่เกินแสนราคาแบบหลักหมื่นเงี้ยของโปรบ้านก็จะมี Sunny คันนี้ครับที่อยากจะมาแบ่งปันกันนะฮะราคาแค่ 55,000 บาทนะเดี๋ยวผมจะไปแจ้งรายละเอียดรถเพิ่มเติมด้านหน้านะครับไปเลยครับ Nissan Sunny Neo 1.6 ปี 01 คันนี้นะครับราคา 55,000 บาทนะครับเราไม่ได้เก็บงานให้เราขายตามสภาพนะไม่ได้มีการรับประกันใดๆนะฮะรถมีเล่มถูกต้องตามกฎหมายนะครับเรามีเอกสารให้ครบเลยชุดโอนต่างๆมีหมดนะฮะต่อภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับหมดปี 67 นะครับแล้วก็ รถเคยติดแก๊สแต่ถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพก็คือว่าสภาพดีกันแดดกันฝนได้ครับสบายมากไฟติดครบทุกดวงนะครับแล้วก็น้ำไม่รั่วไม่ซึมนะฮะก็จะมีอย่างที่ผมแจ้งครับว่ารถต้องเก็บงานก็คือจะมีเรื่องของกระจกหน้าเรื่องของระบบไฟฟ้าต่างๆนะฮะเอาก็จะมี วิทยุนะครับแล้วก็ทั่วไปนะพวกตามสีนะครับก็คือตามการใช้งานนะฮะขายสดอย่างเดียวนะครับแค่ 55,000 บาทนะครับราคานี้ก็รีบติดต่อเข้ามาที่โปรบ้านได้เลยครับขายตามสภาพนะครับไม่มีการรับประกันใดๆนะครับผมแล้วก็ขายเงินสดเท่านั้นนะฮะตอนนี้นะครับเราแบ่งปันรถดีๆให้เพื่อนๆใช้นะครับก็ถ้าชอบก็รีบติดต่อมาที่โปรบ้านได้ครับผมแต่วันนี้ครับผมแบงค์น้ำแล้วก็เจ้า Nissan Sunny คันนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ